โอเคครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมนะฮะในช่อง KACHIKI นะครับผมวันนี้เรามาอยู่เกมของ RoV กันก็หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาอย่างยาวนานมากเลยนะครับผมก็ช่วงนี้ผมติดเรียนออนไลน์นะครับผมแล้วก็ติดสอบด้วยนะช่วงนี้ผมก็ว่างนะครับผมว่างแล้วก็มาเล่นกันหน่อยดีกว่านะครับผม RoV ก็ห่างหายกันไปนานนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาลง rank ด้วยทูเลนเม็ดเขียวนะครับผมอันดับที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้นะ นะฮะผมก็เพิ่งได้มานะฮะทูเลนเม็ดเขียว เดี๋ยวขอดูก่อนอันดับที่40นะครับผมค่าพลัง 2008 อัตราชนะเนี่ยเป็น 65ครับผม 65.4 นะฮะ ไม่ 65.4 ได้ทั้งหมด 78 ครั้งเองนะครับผมเพื่อก็ประมาณว่าหัดก่อนแล้วกันนะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็ไปกันเลยดีกว่าตอนนี้ผมอยู่ rank Com นะครับผม Commander 3นะฮะ ก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าซีซั่นนี้ก็ต้องไป Con ให้ได้มันต้องไป Con ให้ได้นะผมไม่ต้องให้ถึง Supreme หรอกนะครับผมก็โอเคไปกันเลยดีกว่าผมไปโอเค นะครับผมส่วนทูเลนผมเล่นได้ทั้ง กลางแล้วก็ป่านะครับผมทูเลนน่ะนะฮะ ยิ่งป่านี่ก็แรงแรงอยู่นะ ถ้าเอาทูเลนไปป่านี่ก็ใช้ได้เลยแหละนะครับผม โอเคเดี๋ยวรอเกมกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคมาละมา เราจะเล่น mage กันนะครับผมเล่นทิวเลนกันนะฮะ โอเค จองละเราได้แล้วเราได้แล้วเราได้แล้วผมตำแหน่ง mage เราได้แล้วนะครับผม โอเค แบนโอ้โหแบนตัวใหม่เอย่าเลยเหรอเอ้ยมันชื่อเอย่าเปล่าวะตัวใหม่ผมจำไม่ค่อยได้ละ แบนซาต้าไปครับผมทีมเรา ฝั่งนั้นดูเหมือนจะแบนฟลอเรนติโน่นะครับผม โอเคเล่นเลยแล้วกัน ฟิกเกอร์มา อีกฝั่งนี่ดูเหมือนว่าจะแบนฟลอเรนติโน เพนแล้วก็ลิกเตอร์นะครับผม ฝั่งเรานี่ก็แบนตัวใหม่เลยนะฮะมาถึงก็โดนแบนเลยตัวใหม่นะฮะแล้วก็แบนซาต้าไปกับซิปนะครับผม นะ support ซิปนั่นเองนะครับผมโอเคตอนนี้เราได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม มา ผมเลือกของก่อน ของนี่ผมก็ไม่ได้เน้นอะไรเยอะแยะแต่ไปไก่มากมายนะครับผม เอาแบบแรงๆนะผมเน้นไปที่ ความแรงของ ultimate นะครับผมต้องการความแรงแค่นั้นแหละเอาตัวรอดผมไม่ค่อยเน้นสักเท่าไหร่นะฮะ โอเค มาเดี๋ยวรอเกมกันดีกว่าฝั่งเราเอาไงทีนี้ <laughs> คือยังไง ฝั่งเราโอ้โหเอลสุเล่น sup นะครับผม แล้วก็ตอนนะครับผมตอน ฝั่งนั้นโอ้โห ฝั่งนั้นเทลนะผมเทลนัท carry เทลนัทลิลีอาน่านะครับผมแอสติดแล้วก็โอมานะครับผมฝั่งเรามาแล้ววันเดอร์วูแมนกับเซอร์ฟิตนะครับผม carry ไป off คนหนึ่ง นะ ได้แล้ว ฝั่งนั้นมีเยน่ามาแล้วนะครับผมเยน่านะฮะ โอเคผมมี2 skin เองว่ะผมอยากได้ skin เพิ่มมากเลย เอลซูไป offlane เคลียร์ creep นะครับ เอลซูเล่น offlane นะฮะ เอลซูเล่น offlane นะฮะ โอเค
10 seconds remaining.
เราใช้ skin นี้ดีกว่านะผมก็ใช้มาบ่อยละ <laughs> สรุป roam เฉยเลยกู <laughs> วันเดอร์ได้ roam นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะ โอเคมา ทูเลนเม็ดเขียว อันดับที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้ละ นี่นะผมหุยบ้านะเซลฟิตระดับประเทศเลยนะครับผมโอ้ ถือว่าเป็นโชว์ของเรานะครับผมเซลฟิตระดับประเทศเลย นะเกมนี้ต้องชนะแล้วแหละนะฮะผมว่ามันต้องชนะแล้วนะฮะต้องชนะแล้ว เทลอนาสอีกฝั่ง โอ้โอเคโลตัน แล้วก็เยน่านะครับผม โอมานี่หัดเล่นเลยนะครับผมโอมานี่หัดเล่นเลย ที่จริงมันควรจะไปเล่นก่อนนะครับผมเพื่อเขาเรียกว่าไงอะ ชินกับการเล่นของตัวละครของเรานะครับผม พอมีประสบการณ์นี่เราก็มาลงแรงได้นะครับผม เราไม่ควรที่ จะเอาตัวใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นอะไรเลย เอามาลงแรงนะฮะ แต่ผมก็ทำ <laughs> ถามว่าผมทำไหมผมก็ทำแหละ ก็มันอยากลองอ่ะแล้วทำไมอ่ะ โอ้เจอลิลี่อาน่าอีกแล้วอ่ะ ช่วงนี้คือผมเจอลิลี่อาน่าบ่อยนะเนี่ย ไปละ เอานี้ก่อน สรุปเอลสุได้โอ้โหโดนจนได้ สรุปเอลสุได้ไป offlane นะฮะผมเฮ้ยเมื่อกี้เห็นเหมือนอะไรวะ ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยวันเดอร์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  ลิ้นกูพันโทษที มีอาการกระตุกกระตุกเล็กน้อยนะครับผม ทำไมเซลฟิตฟาร์มช้าจังวะ ไม่เป็นไรครับผมปล่อยให้เขาฟาร์มไปก่อน ปล่อยให้เขาฟาร์มไปก่อน โอมาผมโอมานี่เล่นได้นะโอมานี่ไม่ยากนะครับผม โอมาถามว่าเล่นได้เล่นได้นะครับผมเฮ้ยเซลฟิตเซลฟิตเอาว่ะเฮ้ย เซลฟิตโดนลิลิอาน่านะครับผม อ๋อโดนเข้าให้แล้วเอา โดนเข้าให้แล้วไหมล่ะเฮ้ย เซลฟิตฟาร์มไปก่อนนะครับผม ฟาร์มไปก่อนอย่าเพิ่งบวกนะฮะ เกือบไป ถอยไปเลยถอยไปเลยเฮ้ยถอยไปเลย เอลสุไหวไหมนั่นน่ะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าเขาจะไหวหรือเปล่านะฮะ โอเค มา เคลียร์ creep carry กระสุนฟ้าไปก่อนได้ไหม เน้นเคลียร์ โอเคผม เราไม่มีปัญหานะครับผม ตอนนี้เราได้เรื่อยๆนะเราได้เรื่อยๆเลยตอนนี้ นั่นเรียบร้อยเอลซู first blood เลย first blood โดน first blood เอลซู <laughs> มาเอามังกรครับผมเอาเซฟิตช่วยเอามังกรนะครับผม ช่วยเฟฟิตเซลฟิตฮะลิ้นกูพันอีกแล้ว ช่วยเซลฟิตเอามังกร โอ้ยกูโดน สวยผม เราได้มา kill หนึ่งเนี่ยครับผมหนึ่ง kill หนึ่ง kill หนึ่ง kill มา let's go ไปเอาไปเคลียร์คลิปกันดีกว่า ถอยได้ถอยถอยได้ถอย โอเคสวย มาโอ้โห ปากกูโดนใหญ่เลยโอ้โห โอ้ยกูโดนสตันด้วยเยี่ยมเลย เยน่าเยน่า เอาไหวไหมนะเฮ้ย เลือดเหลือแค่นั้นอะ เพราะกูโดน ไหวป่ะนั่นนะเฮ้ย น่าเรียบร้อย ไม่ไหวให้ถอยไม่ไหวให้ถอยเฮ้ยวันเดอร์มาผมวันเดอร์มา ทันสวย โอมาผมโอมาโอมาได้อยู่โอมา ทันไหมเอ่ยไม่น่าทันนะ ถอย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  ถอยถอยเฮ้ยถอย ตอน ฝั่งนั้นไม่ได้แบนทอนมานะครับผมหรือฝั่งเราก็ไม่ได้แบนนะฮะ ก็ดีดีถือว่าดี โอ้ยโอ้โหโดนจนได้นะฮะ เราจัดไปแล้ว2 kill นะฮะผม จัดไปแล้ว2 kill ถือว่าโอเค โอ้โห ข้างล่างนั่นมันอะไรวะนั่นน่ะ
An ally has been
เฮ้ยเยน่าเราเอาได้อยู่นั่นน่ะ เยน่าเราเอาได้อยู่นะ มันจะมาเปล่าวะ ไม่ลงมาวะ เฮ้ยเฮ้ยเราเอาได้เราเอาได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราได้เราเอาได้ เราไหวชิวเราไหวชิว โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำความเสียหายไปก่อน ทำความเสียหายไปก่อน มาตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมพอได้คิวไป เอาดิ <laughs> กลัวซะหน่อยนะผมกลัวซะหน่อย โหเรามาเล่นล่างหมดเลยเหรอวะเฮ้ย ไม่ทันหรอกไอ้หนูไม่ทันหรอก ได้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 เราได้เราได้เราไหวชิวเราไหวชิว เราไหวชิวเราไหวชิวสวย มานาผมหมดนะผมมานาผมหมดถอยก่อนเฮ้ยถอยก่อน เอ้ยเฮ้ยเออสวย ultimate สวย เราถอยก่อนผมเราถอยก่อน ไม่ไหวเลย <laughs> ได้3 kill ครับผมจังหวะนี้ผมได้3 kill นะก็สบายเกมนี้สบาย รวมแล้วเราได้6 kill นะทั้งทีมนะทั้งทีม เลนล่างแตกแล้วสวยลิลีอาน่ามาแล้วอะเลนกลาง สลับครับผมนาทีที่5สลับแล้ว เฮ้ยเฮ้ยระวัง เคลียร์เออสวย ผมละเกียดไอ้ เอ้ยนั่นตอนกูโดนเอ้ยเอลสูกูโดนพูดผิด ระวังเฮ้ยระวังพุ่มระวังพุ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังพุ่มใจเย็น
Beware of the brush!
ระวังพุ่มไม้ โอ้ยเรายังไม่ได้มังกรหรือดาร์กอีกเหรอเนี่ยโอ้โห สวย ทีมเราได้มาอีกหนึ่ง
Your tower has been destroyed.
หนีไปละ ได้ไหมได้ไหม ไหวชิวเราไหวชิว เราไหวชิวโอ้โห อย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้ เซลฟิตเอาเรื่องนะเซลฟิตเซลฟิตเอาหน่อยเซลฟิต <laughs> เอาหน่อยเอ้ยเซลฟิตเอ้ย โอ้กูโดน โอเคกูไหวชิวกูไหวชิว ไหวชิวก็เฮียแล้ว
Your team has
ไหวปะนะที่จริงผมเอาได้นะลิเลียนาแต่กลัวว่าแม่งจะไอ้นี่กูก่อนดิ มากู warp เกิดตรงนี้ก็ได้วะ เอ้ย warp กลับ warp กลับไม่ใช่ warp เกิด ไม่ไหวแม่งไปละ
Am I not
มา เอลสู้เอลสู้กู ตอนอย่าฉายเดียว
Ally has been defeated.
โทนกูฉายเดียวซะแล้ว โทนกูโทน โอ้โหเอลไม่ใช่เซลฟิตเรียบร้อยเซลฟิตกู
Retreat!
ได้นะได้นะกูไหวชิวกูไหวชิวกูไหวชิวโอ้กูไหวชิว
I need backup.
ช่วยกูก่อนดิเฮ้ย กูไหวชิว เกือบแล้วไม่แหละ
Ultimate.
อ้าวเอาดิลิเลียน่ามา เล่นบอลนั่นเรียบร้อยเฮ้ยตอนกู ถอยไม่ไหวถอยเฮ้ยไม่ไหวถอย นั่นกูพูดกับตัวกูเองแหละเมื่อกี้นะ ไม่อยู่ในพุ่มวะ โอเค เอาหน่อยเอาหน่อย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยววะ เฮ้ยเทลรอได้นะ ไปซะแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไอ้ชิกูลืมดูโอ้โห ตายเลย มูจะดูเทลโทษทีโทษที ออกมา ที่จริงไม่ควรใช้เอาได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 ้ เลือดแอทิดมันก็ไม่ลดสักที สวยสตัน สตันเอาได้เอาได้โอมา แอทิดแอทิดก่อนสวยมา เยน่าเยน่ามาเยน่ามา ลิลีอาน่าเข้าหลังโอ้โห ลิลีอาน่าโอ้โหเป็นไงบ้าง สวยไอ้ชิทีมกูสุดยอด เกมนี้กูไม่ค่อยเฉิดเลยวะกูอยากเฉิดกว่านี้ เกมนี้กูอยากเฉิดกว่านี้ว่ะ เดี๋ยวว่าเก็บ triple kill อย่างดีอ่ะสวย เอามังกรหน่อยไหมเอา มา นั่นน่ะเทลอะเทลอะ ไม่ถึงเหรอวะ มันต้องถึงดิ กูเห็นนะเว้ย ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โชคดีกูไม่ได้กด ulti เนี่ย แม่งไม่ตายหรอกกูเสีย ulti ฟรีแน่นอน โอ้ไหวชิวกูไหวชิว มังกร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 เอามังกรมังกรมังกร ไอ้เหี้ยมาถึงกูโดน stun เลยเวน ยังไม่เห็นแล้วว่ะ ยังไม่เห็นแล้วว่ากูมังกรอ่ะเฮ้ย ถอยรีเลือดก่อน ไป เอาได้เอาเอาได้เอาเอาได้เอา เฮ้ยกูไหวชิวกูไหวชิว ไหวชิวก็เฮียแล้วกูจะตาย เอาได้นะ เนี่ยกูไปถึงคลิปเนี่ยเอาได้นะ มาฝั่งมันเลือดน้อยแล้วครับผม เราได้เปรียบตอนนี้เราได้เปรียบ โอเคแม่งไม่อยู่ แม่งไปรีเลือดกันหมดเลยเหรอวะ เยน่าตายเยน่าแตก เยน่าแตก มาโอมาถอยก่อน เอาอีกติดคือกู เซลฟิกู โห เอาได้นั่นน่ะเอาได้นั่นน่ะ โอ้โหเฮียไม่ทันอีกกู โอ้โหเฮียกูจะมาคิวก็ไม่ได้ เอ้ยสวย สวย สวยตอน สวยเดี๋ยวมาว่ะเดี๋ยวมาว่ะคนดู ไม่นิดเดียว เอาได้นั่นน่ะเอาได้นั่นน่ะ ลิเลียน่าจะเกิดว่ะลิเลียน่ากับแอททิสจะเกิดว่ะ เอ้ยเฮียเกือบไปกู ได้ป้อมได้ป้อมมาอีกหนึ่งได้ป้อมมาอีกหนึ่งลองแอททิสลองแอทเฮ้ยจีทำไมกูแหลกงี้วะ เออกูโดน stun ถอยได้ถอย skill กูไม่พร้อมเลย โอ้ยเช็ดเกือบไปแล้วกู อาทิตย์กูพร้อมแล้วอาทิตย์กูพร้อมแล้ว
Shut down.
ไหวไหมเนี่ยกูไหวชิวไหมเนี่ย
You have
ไหวชิวกูไหวชิวกูไหวชิวกูไหวชิวเอาดิไหวชิวเชี่ยเกือบไปแล้วกูถอยก่อนถอยก่อนถอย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 ไอ้เหี้ยลิเลียนาตามกูไอ้เหี้ยลิเลียนาตามกูช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยอ่ะแตก
Have been defeated.
แตกเลยเออทอนสวย
Onslaught.
อย่างน้อยกูได้อะไรวะเก็บเทลกับไอ้อาทิตย์เนี่ยโอเคชนะชนะชนะแน่นอนชนะแน่นอนจังหวะนี้ชนะแน่นอน <laughs> ลิเลียเรียบร้อย
Been defeated.
เอาเรื่องเกมนี้หนุกอยู่เหมือนกันกระหน่ำยิงเลยไอ้เหี้ยเทลจะเกิดอีก3วินะผมจะต้องไปให้ทันให้ได้อย่างน้อยกูต้องเฉิดวันนี้กูต้องเฉิดเดี๋ยวเอาเฮ้ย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 เชี่ยกูต้องรีบช่วยแล้วอ้าวสวย <laughs> เฮ้ยเอาได้นั่นน่ะวันนี้กูต้องเฉิดเพราะถ้าไม่เฉิดกูจะทำใจไม่ได้ได้อยู่ได้อยู่ของนี้แรงอยู่นะเนี่ยของที่กลัวมาเนี่ยพอคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากเอ้ยเฮียกูลืมดูเอาได้ไหวชิวแล้วไหวชิวไอ้หนู
Your team has destroyed a tower.
เลือดเหลือนิดเดียวเอาละใครแล้วนั่นน่ะ
All enemy towers.
กูได้แต่ปล่อย skill ได้เนี่ย
Team has destroyed a tower.
ได้อยู่นะกูได้อยู่นะไหวชิวไหวชิวเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ไอ้เหี้ยใครก็ได้มาแทงให้กูทีไหวชิวไหวชิวเนี่ยกูกด skill 2 flicker แล้วก็ ulti เนี่ยจบเลย <laughs> ก็เหี้ยแหละเรียบร้อยกูตาย <laughs> กูเล่นอะไรพี่เลนอีกแล้วเอาไอ้เหี้ยเกมพลิกไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
Retreat.
ชิบหายแล้วเกมพลิกเกมพลิกไอ้เหี้ยถอยถอยวันเดอร์เหี้ยเกมพลิกเฉยเลยเกือบแล้วเกือบแล้วกูนึกว่าเล่นอะไรพี่เลนนะเรียบร้อยเฮ้ยเซลฟิตอย่ามาเฮ้ยเซลฟิตอย่าเล่นอะไรมั่วซั่วเซลฟิตมึงใจเย็นมึงคิดให้รอบคอบก่อนไอ้เซลฟิตมึงคิดให้รอบคอบก่อน เฮ้ยแม่งโอ้โหแม่งยิงพับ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  สวยเฮ้ยแรงนะเนี่ย ไป let's go let's go เดี๋ยวเอลซู เชียร์เลนกลางกูเกือบแตก
Middle lane. I need Slayer has appeared.
มึงพูดอะไรมั่วซั่วหมดเลย
Tower has been destroyed.
ไอเชี่ยไม่ใช่เกมพลิกนะเฮ้ยกูไม่เอานะเฮ้ยแบบนั้นน่ะกูไม่ชอบเลย กูไม่ชอบเลยเกมพลิกเนี่ย
Retreat.
เซฟิตกู เซฟิตกูเก็บหมดไหมเนี่ยไม่ยังเรียบร้อยเซฟิตกู
Ally has been defeated.
เชลฟิตกูเชลฟิตกู เจ็บเจ็บแอทิเจ็บ ลิลิอาน่าลิลิอาน่าเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมทอน เอาหน่อยไหม
Advance on the enemy, Liliana.
โอเคได้ก็ได้ปะ
I need backup.
เอามันเอามัน สวย มา เดี๋ยวเวลาปิดฉาก เดี๋ยวเวลาปิดฉากวันนี้กูต้องเฉิดตอนนี้วันนี้กูต้องเฉิด เฉิดวันนี้กูต้องเฉิด เอ้าไอ้เชี่ยเอ้ยเอากูโดนสตันอีก ถอยไอ้เหี้ยวันเดอร์มึงใจเย็นก่อนโอ้ลูกอะไรลอยมา มันลูกประคำเหรอ <laughs> มันลูกประคำเหรอดิ ไม่ใช่เฮียกูพูดอะไรมั่วซั่วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียลิเลียนน่ะเลือดเหลือกระจอยเดียง ไม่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 เอา ไม่เอากูไม่เอา ดูความที่แต่ก่อนกูเล่นแต่ fighter กับป่ากูเลยห้าวไปหน่อยโทษที <laughs> ห้าวไปหน่อยบวกกับแท้งด้วยไอ้เหี้ย บวกกับแท้งด้วยไอ้เหี้ย เข้ามางี้ก็เสร็จดิ สวยเข้ามางี้ก็เสร็จดิ จบจบเลย จบได้จบจบได้จบจบ จบจบดิจบดิ จบดิครับ จบดิจบดิกูตายหายไอชิบหาย สวยเฮ้ยกูเกือบฆ่าลิลิอาน่าได้แล้ว อีกนิดเดียวกูจะฆ่ามึงได้แล้วลิลิอาน่า เป็นไง เม็ดเขียวมันก็ยังดีอ่ะ คือ วันนี้ก็ไม่ได้อะไรมากผมก็แค่ว่างมาโชว์เม็ดเขียวของทุเรนแค่นั้นเองนะครับผม <laughs> แค่นี้แหละ ขี้เกียจมีเหตุผลอะไรเยอะแยะต้องไปกันนะครับผมโอเคมาอย่างน้อยเกมนี้เราก็ชนะผม MVP โอ้วันเดอร์วูแมนก็โอเค นะครับผม เอลสุ ทุกคนทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับผม มา กู assist เยอะเฉยเลย ก็ยังดีนะผม kill 6นะ ผม kill 6เออขอดู สร้างความเสียหาย 18.6 นะผมเว้ยน้อยจังวะเกมนี้ นี่เฮียเซลฟิตดู ดู ระดับประเทศไทยเซลฟิตอันดับที่ 36 oh my god โอ้ ตายแล้ว อันดับที่ 36 อ่ะ ทุกคนคิดดู <laughs> นะครับผม ก็เราโชคดีไปเกมนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ สำหรับทูเลนเม็ดเขียวนะฮะอันดับที่ 83 ของนครปฐมแค่นั้นเองนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมโอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่ผมลงคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายผมเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายเด้อ